Nissan March สีแดงออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ สภาพสวยมากปี สองพันสิบหก นะ อ่า มาพร้อมล้อแม็กรอบคัน เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ Nissan March ปี สิบหก นะครับ สีแดง มาพร้อมล้อแม็กนะ ล้อแม็กแบบสวยๆเลย รถแทบไม่มีริ้วรอยเลยคันนี้ ภายในสวย อ่าไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ การันตีว่ารถทุกคันทุกคลิป ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เลือกเองมากับมือนะครับแล้วผมเป็นเจ้าของเต็นท์นะครับ ไม่ให้เสียชื่อแน่นอนนะครับ แก้มเดิม เห็นไหมภายในสวย รถไม่มีกอไม้นะ ขายไม้แท้ทุกคันนะครับ เห็นไหมสภาพดีๆเลย อืม ด้านหลัง ไม่มีริ้วรอยนะครับ ล้อแม็กก็สวยอยู่ ยางปียี่สิบสามนะ ในปียี่สิบสอง ดอกยางเหลือเยอะ อืม ภาษีไม่ขาดต่อ เมดอาร์คดูครบนะครับ confirm อืม แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่า ผ่อนสบายๆคันนี้ เดือนละสี่พันกว่าบาท ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนนะครับ เงื่อนไขในการยื่นไฟแนนซ์นะก็แค่ ลูกค้าดูวิดีโอแล้วอะไรเงี้ยโอเคก็แค่ส่งบัตรประชาชนมานะครับ เดี๋ยวผมส่งเรื่องไฟแนนซ์ให้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของ Nissan March นะครับ สีแดงนะ เดิมนะครับ แก้มเดิมฝากระโปรงเดิม แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ คานหน้าเดิม สวยๆเลย เห็นไหม ฝากระโปรงเดิม คานเดิมแน่นอนนะครับ แบบนี้คือเดิมตรวจตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับ วิ่งได้นะครับ ปกติเลยใช้งานได้ปกติ รถคันนี้มาดูได้ที่เต็นท์ Olan Used Cars นะครับ ถนนกาญจนานะ มีรถประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันให้เลือกนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ออกรถฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ประมาณนี้ รถสวยๆ สภาพแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ แล้วก็ล้อแม็กแต่งด้วย ยางปี ยี่สิบสอง สวยๆเลย เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars นะ อันนี้คือเต็นท์นะครับ อ่า มีอยู่สองที่ ตรงข้ามพาซิโอที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงอยู่อยู่เส้นอยู่เส้นกาญจนาทั้งสองที่นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็ยังไงฝากเจ้ารถคันนี้ด้วย ส่งแค่บัตรประชาชนมา แล้วก็รอรับรถได้เลยนะครับ